สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะแสดงการสแกนเอกสารจากเครื่องถ่ายเอกสาร FujiXerox นะครับ นำไปเก็บเอาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรา โดยที่ตอนนี้นะครับก็ได้มีการใส่เอกสารไว้ที่ตัว feeder เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้กดมาที่หน้า Home นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในที่หน้าอื่นๆ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่หน้า Home แล้วนะครับเมื่อต้องการสแกนให้แตะไปที่สแกน จากนั้นนะครับให้แตะไปที่ Contact แล้วก็ไปเลือกชื่อที่เราต้องการจะสแกน ในการสแกนเนี่ย สามารถจะสแกนแล้วก็เก็บ ไว้ที่ปลายทางได้หลายเครื่องนะครับ หลังจากที่เลือกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แตะไปที่โอเค จากนั้นก็เลื่อนไปนะครับว่า เราต้องการตัวเลือกอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นต้องการจะ สแกนเป็นแบบสีอะไรนะครับ เป็นแบบสีเป็นขาวดำหรือว่าเป็น แบบสีเทานะครับ ในที่นี้ก็จะเลือกเป็นสีเทานะครับ จากนั้นก็เลือกว่าเรา จะใช้ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ เราก็แตะไปที่ resolution นะครับ จากนั้นก็ดูตัวเลือกอื่นๆนะครับ หลังจากที่เลือกตัวเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ แตะไปที่สแกน ก็จะเป็นการสแกนเอกสารเก็บเอาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ถ้าสแกนสำเร็จนะครับ ก็จะ มีเสียงตีดยาวๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสแกนไม่สำเร็จนะครับ ก็จะเกิด Error นะครับ หลังจากที่สแกนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เปิดไปที่โฟลเดอร์นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ Xscan นะครับ ที่สแกน ตั้งค่าสแกนเอาไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะพบไฟล์ที่เราได้สแกนมา เมื่อเราเปิดดูนะครับ เราก็จะพบกับเอกสารที่เราสแกนไว้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นการสแกนเอกสารจากเครื่องถ่ายเอกสาร FujiXerox มาเก็บเอาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ